มาออกแล้ว ขณะนี้คอนคอร์ดเป็นตัวนำคู่กับสิริอูดสมิงหนุ่มที่สามถัดไปเป็นขจรเกียรติ สิริชัยวงศ์ขณะนี้ขจรเกียรติผ่านเข้ามาเป็นตัวนำแล้วสมิงหนุ่มเป็นตัวที่สอง ไปขณะนี้ ขณะนี้สมิงหนุ่มเป็นตัวนำคอนคอร์ดที่สองขจรเกียรติที่สามถัดไปเป็นข้าวปั้นสิริชัยวงศ์ ที่โค้งป้ายสิบจอกทางตรงขณะนี้ คอนคอร์ดเป็นตัวนำคู่กับสมิงหนุ่มขจรเกียรติที่สามข้าวปั้นที่สี่ ขณะนี้คอนคอร์ดเป็นตัวนำแล้วขณะนี้คอนคอร์ดเป็นตัวนำขจรเกียรติผ่านเข้ามาเป็นตัวที่สอง ขณะนี้ ขณะนี้คอนคอร์ดเป็นตัวนำขจรเกียรติที่สอง การแข่งในเที่ยวที่หก คอนคอร์ดหมายเลขสองชนะที่หนึ่งขจรเกียรติหมายเลขหนึ่งชนะที่สองข้าวปั้นหมายเลขสี่ก็ชนะที่สาม คอนคอร์ดหมายเลขสองชนะที่หนึ่งขจรเกียรติหมายเลขหนึ่งชนะที่สองข้าวปั้นหมายเลขสี่ก็ชนะที่สามครับ เที่ยวที่หกนี้ทางสนามได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรียศละม่อมให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ เที่ยวที่หกนี้ทางสนามได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรียศละม่อมให้เกียรติมอบรางวัลเจ้าของม้าชนะครับ ผลการแข่งในเที่ยวที่หก คอนคอร์ดหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดแปดหก วินาที ขจรเกียรติหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดหนึ่งหก วินาที ข้าวปั้นหมายเลขสี่ก็ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสี่แปด วินาที คอนคอร์ดหมายเลขสองชนะที่หนึ่งเวลาวิ่ง หนึ่งนาที หนึ่งจุดแปดหก วินาที ขจรเกียรติหมายเลขหนึ่งชนะที่สองเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดหนึ่งหก วินาทีข้าวปั้นหมายเลขสี่ก็ชนะที่สามเวลาวิ่ง หนึ่งนาที สองจุดสี่แปด วินาทีครับ
น้องพี่แต่งเนื้อตัวดีเสียใหม่ ใช่เอ่ยใช่ไหลที่เราจะไปสงกรานต์ เราไปเล่นจะเราร้องเพลงชาวบ้านสำเริงสงกรานต์ฟื้นฟูวิญญาณชาติไทย